รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
สวัสดีค่ะ One Day Special เราพามาใจกลางเมืองกันเลยทีเดียววันนี้ ที่เรียกว่าแบบว่าเราจะมาเรียนรู้ศิลปะการทำถนอมดอกไม้ให้อยู่ได้นานแบบศาสตร์ของทางญี่ปุ่นค่ะ ชื่อ Herbarium หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักศาสตร์นี้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเรียนรู้วิธีการทำว่าทำยังไงอะนะคะ รวมไปถึงพากันมาที่นี่ค่ะ คาเฟ่สไตล์จีนนะคะ Tamp Cafe and Bar ซึ่งดูแล้วเหมือนจะไม่น่าเข้ากันน่ะคือเป็นศิลปะญี่ปุ่นอยู่ในคาเฟ่สไตล์จีน ในช่วงสถานการณ์แบบนี้อาจจะอยากหาแบบว่ากิจกรรม หรืออะไรที่ดูเพื่อการผ่อนคลายสักนิดนึง อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าจะทำให้ใจเราเย็นลงได้บ้างเนาะไป มาแล้วสวัสดีค่ะพี่หมู
สวัสดีครับ
นี่เลยตามมาก็คือมาลีจีรังได้ยินชื่อทีแรกแล้วแบบ เอ๊ะ อะไรคือมาลีจีรัง
มาลีจีรังเนี่ยเป็นแบรนด์ Herbarium ความหมายของมาลีจีรังก็คือมาลีแปลว่าดอกไม้
ค่ะ
จีรังแปลว่าตลอดกาล
อ่า
ก็คือดอกไม้ที่จะอยู่กับเราไปตลอดกาล
คือจริงๆไอ้ Herbarium มันมีมานานแล้วยัง
มันมีมานานแล้ว ก่อนนั้นมันมันเกิดที่อิตาลี มันจะเป็นแบบที่ทับดอกไม้ไว้ในสมุดแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอามาพัฒนา
ค่ะ
เอามาไว้ในขวด เขารู้สึกว่าถ้าเกิดปักดอกไม้ไว้ในร้านอาหารเนี่ยมันเหี่ยวง่ายทุกวัน
ค่ะ อ่า
เขาก็เลยเอามันมาใส่ไว้ในขวดจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนทุกวัน
วิธีการดองเราใช้อะไรในการดองคะ
เริ่มต้นเนี่ยเราต้องเอาดอกไม้เนี่ยมาอบให้แห้งก่อน
ค่ะ
นะฮะด้วยทรายซิลิก้าซึ่งมันจะช่วยดูดความชื้น แล้วมันก็จะทำให้ดอกไม้เนี่ยมันคงรูปร่างไว้
อ่า
แล้วเราถึงจะเอามันมาใส่ไว้ในขวด แล้วก็จัดร้อยเรียงให้เป็นช่อให้สวยงามนะฮะแล้วก็ใส่
ค่ะ
mineral oil มันก็จะช่วย preserve ดอกไม้ให้อยู่ไปนานๆ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาตอนนี้เนี่ยคือเขาเอาดอกไม้มาให้หรือว่าทางทางพี่เป็นคนจัดหาหรือยังไงคะ
ส่วนใหญ่แล้วเราเราจัดหาให้แต่ว่าเขาก็ specific มาว่าอยากได้แบบไหน
ค่ะ
มีความหมายเรื่องเกี่ยวกับความรัก จะส่งให้แฟนหรือว่า
อ่า
จะเอาไปถวายบูชาพระอยากได้สีขาว
ค่ะ โอ
ก็มีมีทุกรูปแบบ
้ ส่วนใหญ่ดอกอะไรที่เขานิยมกัน
ส่วนใหญ่เขาจะชอบเป็นสีสันเป็น summer
อ่า
ก็จะเป็นพวกนี้ค่ะ statice
ตอนนี้ขวดที่ใส่นี่คือไซส์มันมันมีผลไหมคะหรือว่าเราสามารถใส่ไซส์ใหญ่ๆได้เลย
เออมีผลค่ะ
อืม
ใหญ่เล็กเนี่ยเราก็ต้องเลือกดอกไม้ให้เหมาะเพราะว่าถ้าเกิดขวดเล็กมากเราก็ต้องเลือกไซส์ดอกไม้ที่ค่อนข้างจิ๋วหน่อย
ค่ะ จิ๋วจิ๋ว ปกติเนี่ยตัวตัวของพี่เองหรือว่า แบรนด์มารีจีรังเนี่ยเปิดไม่ได้แบบว่ามีหน้าร้านใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีหน้าร้านค่ะเป็นออนไลน์
เราทำเป็นเวิร์กช็อปด้วย
เป็นเป็นเวิร์กช็อปแล้วก็เป็นออนไลน์
ถ้าใครสนใจอยากจะมาทำกิจกรรมที่เป็นเวิร์กช็อปต้องทำยังไงคะตอนนี้
ก็ตามเข้าไปดูได้ที่ที่ ไอ จี นะคะมามาลีจีรัง
ค่ะ
หรือเข้าไปที่ Facebook Page มาลีจีรังภาษาไทยนะคะ
ค่ะ
เข้าไปติดตามตรงนั้นได้ก็จะมีอัปเดตเรื่องเวิร์กช็อปตลอดเวลาแต่ช่วงนี้โควิดก็อาจจะน้อยหน่อยครับ
ค่ะเป็น private ได้
private ได้
อ่าพูดมาขนาดนี้เห็นอุปกรณ์แล้วอยากลองทำบ้างใครสอนรถเมย์ทำนะคะพี่ผู้
ได้เลย ได้เดี๋ยวพี่พี่เจี๊ยบจะเป็นคนมาสอนค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ปู่มากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปทดลองทำกับพี่เจี๊ยบกันว่าเป็นยังไงนะคะ ถึงเวลาที่เราจะมาทดลองทำแล้วค่ะทำกับพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบจะเป็นคุณครูให้กับเราในวันนี้นะคะทีนี้ขั้นตอนการลงมือทำ
ลงมือทำก็คือเลือกดอกไม้ที่เราชอบ คอลเลกชันตอนนี้ที่มันฮิตมากในมารีจีรังเนี่ยคือ Four Season
อือหือ
และที่มันฮิตสุดก็คือ Summer
อ๋อดูมีความแบบสดใสดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะจัดเป็นเซตนั้นซึ่งขวดที่เรามีอยู่คือ
ใช่ เป็นขวดไซส์ M ค่ะขวดแก้ว
อ่ะอันนี้ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ก็ อุปกรณ์ตอนนี้นะคะ ก็จะมีปากคีบแล้วก็ไม้แคะปู
ทำไมต้องมีไม้แคะปูคะ
มันจะมีส่วนในการที่เราสามารถขยับ compose ของดอกไม้อะข้างในอยู่
อ๋อจับ
พอนิ้วเราจะเข้าใช่
จับแง่งมัน
เราก็จะแบบว่าสามารถแบบดึงมันขึ้นมาให้เป็นทางซ้ายทางขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยเนี่ย เราจะต้อง compose ดอกไม้ที่คุณรถเมย์อยากได้ เหมือนเวลาเราทำงานอะเราจะสเก็ตงานก่อนใช่ไหมคะ
อ่า อืม
ว่าเราเอ๊ะ เช่นคุณรถเมย์อยากให้อันนี้อยู่ข้างหลัง
อ่ะเดี๋ยวรถเมย์ลองวาง
ก็ลองวางก่อน
อ่ะสมมติรถเมย์เริ่มอย่างนี้แล้วยังไงต่อนะคะ
อ่ะ
หลังจากนี้
เราก็ต้องเอา layer ที่หนึ่ง
เอาอันหลังก่อนเอาอันสูงสุด
ใช่อันสูงสุด
ใส่ลงไป
สั่งสูงสุดลงไป
อ๋อโอเค
อ่ะใส่เลยค่อยๆ
โอ้โหแคบจ้ะดูเหมือนว่าใบน่าจะแตก แล้วก็ใช้ครีมหนีบได้ไหมหรือว่าหรือว่าเราไม่ต้องหรอกปล่อยเขา
ได้ตอนนี้ ตอนนี้เอาอันอื่นลงไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยแบบจัดทีเดียว แต่จริงๆอาจจะใช้ครีมตั้งแต่แรกเลยก็ได้ แต่บางทีเราก็ใช้มือเลย ถ้าเราถนัด
เพราะว่าบางอันมันได้อยู่
ใช่ เราก็จะใช้อุปกรณ์พวกนี้
ไม้แคะ
ไม้เสียบลูกชิ้นบ้าง ไอ้ไม้แคะปูบ้างแล้วก็
อะไรก็ได้ที่เขี่ยแล้วเราถนัดอย่างนี้
ใช่ มีอะไรแนะนำนิดนึง ไอ้อัน
ได้เลย
ไอ้อันที่แบบว่าสมมติอันเนี้ยมันเป็นดอกที่แบบมีความบอบบางนิดนึงอะเราจะใส่มันเป็นช่วงท้ายเลยก็ได้ เพื่อที่ว่ามันจะทำให้การเสียหายของดอกไม้อะมันน้อยลง
อ๋อแล้วยังไงต่อนะคะ
มันจะได้ไม่โดนอะไรเกี่ยว จริงๆ พอถึงขั้นตอนนี้ดอกไม้มันจะเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันจะมีวิธีที่จะเอาดอกอื่นเข้าไป เราก็จะใช้อุปกรณ์เราเนี่ยแหละ กด
อ๋อกดมันไว้แล้วก็ค่อยเอาอันนิ้วใส่ข้างบน
ใช่กดแล้วเราก็ค่อยส่งใช่ ถ้ามันร่วงคุณเมย์ไม่ต้องผ่อนสามารถเอามันเดี๋ยวค่อยเทตอนหลัง
อ๋อเดี๋ยวค่อยกดออก
เราจะได้เช็คด้วยว่ามันจะลอยขึ้นมาไหม
พอมันนอนปุ๊บก็คือส่งยากเลย โอเค
โอเคนะคะ
ทำไงอ่ะเคาะอย่างนี้เหรอ
ใช่ เพราะอย่างนั้นเก่งมาก <laughs> จริงๆเราสามารถแบบเขี่ยไปได้เรื่อยๆก่อนเลย
โอ้ลงอีกแล้ว
มันร่วงก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยนั่นลง
ต่อไปจะเริ่มการใส่น้ำมัน
ค่ะ เป็น เป็น mineral oil เป็นน้ำมันที่จะไป
โอเค
preserve ตัว
ดอกไม้
ดอกไม้ เพื่อให้อยู่นานขึ้นแต่เราจะต้องตั้งไว้พ้นแดด
ค่ะ
เพราะแดดอาจจะทำให้ดอกไม้ซีดลง หรือบางทีน้ำมันอาจจะเหลือง
เอาล่ะอันนี้คือเรียกว่าเสร็จเรียบร้อยสามารถที่จะทำเองได้แล้วก็สั่งทำไปเป็นของฝากของขวัญสำหรับคนที่คุณรักได้หมดเลย
ซึ่งเหมาะกับช่วงนี้มากกับการไม่เจอเพื่อน
ค่ะ
ไม่เจอญาติผู้ใหญ่
อ๋อ ใช่
เราสามารถทำแล้วส่งไปให้ ถ้าถ้าคุณไม่ได้ไปทำเป็นเนี่ยไปเวิร์กช็อปกับเราอะ
ค่ะ
สามารถทำส่งไปให้ญาติผู้ใหญ่ได้แบบ
อ่า
อยู่ในภาชอยู่ในแบบขวดอะไรก็ได้อย่างที่อย่างเงี้ย
ค่ะแต่ทำไมวันนี้แอบสงสัยทำไมพี่เจี๊ยบนัดรถเมล์ที่นี่กัน
ที่นี่อะค่ะที่นี่เป็นที่เรามาใช้ที่เวิร์กช็อปก็คือจะใช้ห้องอีกด้านหนึ่งแล้วเวลาที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพาแบบมาทานน้ำอะไรที่นี่เพราะเครื่องดื่มดีมาก
อืม อ๋อที่นี่เป็นคาเฟ่เครื่องดื่มดีเหรอคะ
ใช่
แอบเห็นมีความเป็นสไตล์จีนมากๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเบรกหน้าเนาะเราพาแนะนำที่นี่กันซะหน่อยดีกว่าไหนๆก็มากันแล้วเนาะวันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส ซี เค เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
นี่เลยค่ะบรรยากาศคาเฟ่นะคะของเราน่ารักน่ารักชื่อว่า Tamp Cafe and Bar นั่นเองคาเฟ่ไม่ได้เขียนว่าเป็นคาเฟ่นะคาเฟ่เหมือนแบบภาษาจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเขาเขียนก็เป็นชื่อนี้พี่ชาวกับพี่บูมวันนี้เจ้าของร้านไม่ได้มาบังเอิญแกไม่ว่างพอดีเราก็เลยขออาสาพามาเที่ยวที่นี่กัน mood and tone ของที่นี่ดูนะคุณผู้ชมนะลักษณะมันก็จะเป็นสไตล์แบบจีนร่วมสมัยนิดนึงแล้วก็เขาได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง In the Mood for Love ค่ะของผู้กำกับหว่องกาไวเห็นไหมข้างในเขาคือเอกลักษณ์เลยเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของไฟนีออนถ้าเกิดเข้ามาเราจะเห็นการตกแต่งที่เป็นการผสมผสานดูแบบมีความแบบสมัยใหม่ด้วยแล้วก็ดูมีความเป็นแบบจีนอย่างที่บอกไปในเรื่องของ detail การตกแต่งต่างๆหรือว่าสีสันอะไรแบบอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามาที่นี่เนี่ยเรียกว่าหลีกหนีความวุ่นวายใจกลางเมืองมาอยู่ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยช่วงกลางวันเนี่ยก็จะได้แสงเห็นไหมคะเขาทำเป็นแบบว่ากระจกหมดเลยได้แสงแบบธรรมชาติจากด้านนอกเข้ามาพอกลางคืนเขาก็มีการ dim ไฟลงนิดนึงแล้วก็ใช้แสงนีออนที่มันออกดูแบบอย่างเงี้ยดูมันจะดูสนุกสนานขึ้นเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็มีการเสิร์ฟเครื่องดื่มต่างๆรวมไปถึงแบบอาหารและของว่างด้วยนั่นเองนะจ๊ะรายละเอียด detail ถ้าสังเกตนะเห็นไหมข้างหลัง มีการ paint ลายดอกบัวตัน ก็เป็นดอกไม้ของจีนเหมือนกัน รวมไปถึงตรงเคาน์เตอร์ ถ้าเป็นคนจีนเขาเล่นก็คือนกกระจอกอะค่ะ แล้วเขาก็เอามาเป็นการแบบว่าตกแต่งเคาน์เตอร์ของเขา รวมไปถึงเห็นแจกันไหมคะ แจกันก็จะเป็นแบบพวกลายครามแบบจีนอะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งกาน้ำชา หรือว่าแก้วน้ำชาของเขา หรือว่าแก้วที่ใช้เสิร์ฟที่ร้าน นี่ยังเป็นลายจีนเลยเห็นไหม น่ารักมากอ่ะ เดี๋ยวต้องลองสั่งเมนูของที่นี่มาดู เพราะว่าจานชามที่เขาใส่ในการตกแต่งมามันมีความแบบเป็นสไตล์จีนมาก มีหลากหลายเมนูที่น่าสนใจมากที่เราดูจากตรงนี้เนี่ยนะคะ แต่ว่าพี่บูมกับพี่ชาวเขาบอกไว้ว่าที่นี่เนี่ยมีเมนูที่เรียกว่าเป็นแบบ recommend มาแล้วต้องสั่งถูกไหมคะพี่เอก
ถูกครับผม
สวัสดีด้วยนะคะพี่เอกคะพี่เอกเป็นบาริสต้าของที่นี่
สวัสดีครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมดูแลเรื่องของเครื่องดื่มแล้วก็อาหารการกินทั้งหมดที่ตรงนี้เลย เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นกาแฟที่เป็น house blend
ใช่ครับเราจะมี House Blend ทั้งหมดสองตัวครับจะมีตัว
ค่ะ
Tamp Blend ก็จะเป็นลาวบูลเวนกับบราซิลเซราโดกับอีก blend หนึ่งเป็นแมนดาริน
อืม
blend เอออันนี้ก็จะเป็นเอธิโอเปีย
ค่ะ
แล้วก็โคลอมเบียกับกัวเตมาลาครับผม
คือกาแฟที่นี่เขาแบบส่วนใหญ่ก็จะมีแบบเพื่อนบ้านใกล้เคียงเราเนาะ มีมาจากเวียดนามด้วยลาวด้วยบราซิล
ใช่ครับใช่ครับ
เอธิโอเปียอะไรที่เป็นแบบฮอตฮิตที่ทุกคนชอบมีหมด แต่ว่ามันจะมีการมา blend ผสมรวมกัน
ใช่ครับ
อะไรแบบอย่างนี้
ใช่ครับ
ต้องลองอะไรนิยมบ้าง
วันนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่รถเมย์ได้ลองชิมตัว House Blend เป็นตัว Tamp Blend นะครับเป็นเมนู
ค่ะ
flat white นะครับ
โอเค
อันนี้เป็นเป็นกาแฟนมร้อนแต่ว่าจะเป็นโฟมนมบางๆกินนุ่มๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้น้องเขาลองทำให้เลย
โอเค ได้ลุยค่ะ ลุยค่ะ มีอะไรอีกที่น่าสนใจสำหรับที่นี่บ้าง
อ่าแล้วก็มีมีอีกสองตัวก็จะมีเป็นตัว Dirty สองตัวนะครับจะเป็น April Dirty กับเอ่อ Salted Caramel Dirty นะครับ
อืม
อันนี้ก็ตัวแรกเนี่ยจะเป็นนมผสมกับครีม
ค่ะ
แล้วก็จะใส่เอ่อเขาเรียกว่าไซรัปเป็น jasmine rice เพิ่มความหอมให้เป็นเหมือนแบบข้าวหอมแบบข้าวหอมอะครับ
อ่า อ๋อ
นิดนึง
เหรอ
แล้วก็จะมีกาแฟอยู่ด้านบนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเอ่อ salted caramel ครับอันนี้ก็จะให้มันจะลักษณะคล้ายๆกันมีนมแล้วก็มีครีมแต่ว่านี้เราจะเพิ่มตัวของตัว
ค่ะ
sea salt เข้าไปให้ความเค็มเล็กๆนิดนึงกินเข้ากันกับกาแฟ
อ่า นี่นะ หูหอมเลยอ่ะแป๊บเดียวเอง นี่แค่เขาแบบปั่นคั่วนิดนึงก็คือหอมแล้ว อันนี้คือเมนูเครื่องดื่ม ส่วนเมนูที่เป็นแบบ snack ที่เป็นอาหารของที่นี่ก็คือมีเหมือนกันที่เป็นแบบว่าเมนูที่เจ้าของร้านแบบเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นอายที่เหมือนครอบครัวทำแล้วก็อยากจะนำมาแล้วก็มาเสิร์ฟที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีเป็นเมนูอะไรอ่ะ
เออถ้าที่นี่แนะนำผมแนะนำเป็นตัวลูกชิ้นกุ้งกับปอเปี๊ยะกุ้งครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอ่างท้อกล้วยครับตัวนี้จะมีสองไส้นะครับจะมีเป็น
อ่างท้อกล้วย
ใช่ครับ
ไส้อะไรบ้างคะ
มันจะมีไส้เป็นไส้ข้าวเหนียวกับไส้กุ้ยช่ายครับ
อ
สอืงตัวนี้ก็จะเป็น
ม ต้องลองดูเลยอะที่นี่เขามีอันนี้เมนูอาหารอื่นๆก็น่ากินนะคะใครที่แบบว่าชอบอาหารที่มีกลิ่นอายของความเป็นแบบจีนๆหน่อยแบบคนไทยเชื้อสายจีนที่เขาทานกันบ่อยๆมาที่นี่เขามีเสิร์ฟด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรารอดูว่ามีอาหารอะไรมาเสิร์ฟบ้างค่ะ
อืม
นี่เลยค่ะเมนูที่คุณเอกแนะนำมาทั้งสามเมนูด้วยกันนะคะอยู่ตรงหน้าเราแล้วอย่างที่บอกไปว่าเห็นไหม เขามีกลิ่นอายของการแบบว่าไปทานกาแฟเหมือนสภากาแฟถ้วยกระชามที่รองก็จะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีกลิ่นอายของความเป็นแบบจีนๆแวะเวียนกันมาที่นี่ได้แต่ตอนนี้มาตรการของทางร้านก็คือยังไม่สามารถนั่งทานที่ร้านได้นะคะแต่ว่าสามารถสั่ง Delivery ก็ได้หรือจะมารับที่ร้านแล้วก็นำกลับไปทานที่บ้านก็ได้เช่นกันค่ะซึ่งพี่เชาและพี่บูมวันนี้บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับแฟนรายการ One Day Special มาฝากทุกคนด้วยตั้งแต่วันนี้นะถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมถ้าเกิดคุณเป็นแฟนรายการ One Day Special ดูอยู่แล้วอยากจะสั่ง Delivery นะหรือ Take Away พี่บูมพี่เชาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแค่คุณบอกว่าคุณมาจากรายการ One Day Special ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่บูมพี่เชารวมไปถึงน้องเอกที่ร้านด้วยขอบคุณนะคะ ลองแวะเวียนกันมาดูได้ค่ะร้านน่ารักบรรยากาศดีๆเมื่อไหร่ที่เรากลับมานั่งทานที่ร้านได้เหมือนเดิมที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปหาอีกหนึ่งความ special ของเราว่าจะเป็นอะไรสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
เอาละค่ะกลับมาอยู่ที่บ้านกันต่อนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกไปออกไปข้างนอกก็ต้องแบบว่าล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะเพราะถ้าคุณไม่ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านผิดกฎหมายถูกปรับนะคะหลักหมื่นด้วยถ้าเกิดจะโดนมาเนี่ยนะคะดังนั้นอยู่บ้านเนี่ยก็จะปลอดภัยที่สุดถ้าจำเป็นก็อย่าเพิ่งออกไปข้างนอกกันเยอะอะไรอย่างนี้นะคะการพบปะผู้คนบางทีอ้าวนะ นานๆจะได้เจอเพื่อนบ้างเพื่อนก็จะแวะเวียนกันมาบ้างหรือว่าอะไรแบบอย่างนี้อย่างเช่นวันนี้พี่ปุ๋ยนิทัศน์ก็มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแวะมาเยี่ยมรถเมย์ถึงเราจะมาบ้านใครเขาด้วยมารยาทตอนนี้ก็คือต้องนี่แหละค่ะใส่แมสใส่หน้ากากเอาไว้นะครับ
เออ ค่ะ ใส่แมสไว้ อุ้ยเดี๋ยวเห็นไหมชวนเพื่อนมาบ้านนี้เพื่อนนะคะรุ่นเพื่อน แล้วแต่งตัวนี่มาตอนหลังๆนี่ละอ่อนน้อยตลอดเวลาจริง
<laughs> อืมรถเมย์คำนี้สะอึกเหมือนกันนะ
ๆละอ่อนนี่ไม่ดีเหรอคะ
ละอ่อนจริงๆอ่ะอยากจะละอ่อนตลอดกาลแต่พอไปนับแล้วอุ๊ยเข้าใกล้เลขหกแล้วแล้วคิดดูสิคะ
พี่ปุ๋ยแต่ยังดูเด็กตลอดเวลาจริงๆ
น่ะเป็นคำแบบว่าอันนี้หยอดหยอดน้ำมันเครื่องสุดฤทธิ์มาก
ไม่ พูดตามตรงนะไม่ได้หยอดน้ำมันเครื่องนะ
ค่ะ
ต่อให้พี่ปุ๋ยออกไปเดินข้างนอกแล้วคนอื่นเห็นนะคนอื่นจะพูดเหมือนที่รถเมย์พูดจริงๆต้องเรียกพี่
รถเมย์ขา วันเวลามันผ่านไป ฉะนั้นความชรามันไม่เคยชะลอ ยิ่งคนที่แบบทำงานหนักหักโหมอย่างพวกเรา แล้วไม่ดูแลร่างกาย
อืม
มันเจอแน่นอน โดยเฉพาะเกี่ยวกับสภาพผิวนะฮะ ขอบอกเลยว่าผิวพรรณเนี่ยมันไปเร็วมากกว่าร่างกายภายในอีก ที่เคยเจอมาแล้ว เคยเจอแบบว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย หรือว่าแม่ค้าที่ตลาดเนี่ย
ค่ะ
เตือนเราให้เราได้สติ เขาตะโกนมาเสียงดังมากว่า เอ้ย อีดารากระเทยแก่ๆ คำนี้มัน ฉันแก่แล้วเหรอ คุณขาขอบอกเลย ไปดูภาพที่เซลฟี่กันไหม ภาพเซลฟี่ในวันนั้นขอบอกเลยว่ามันทำให้เตือนใจแล้วก็เก็บเอาไว้ทุกวันนี้เลยค่ะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าทุกคนต้องมีและถ้าเกิดคุณยิ่งดูแลไม่ดีต้องเจอหนักมากกว่าเก่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยรอบดวงตาที่เกิดขึ้นร่องน้ำหมากหรือแม้กระทั่งรูขุมขน ยิ่งเป็นผู้ชายเนี่ยมีความกล้าคือรู้ตัวช้าก็เลยอ่ะปล่อยไปตามยถากรรมแต่อยากสวย
โอ้ ค่ะ
วันนี้ขอบอกเลยว่าวันนี้ที่กล้าออกมาเพราะว่าดูแลผิวหน้ามาแล้ว
นี่
ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออเรามั่นใจวันนี้ขอบอกเลยว่าแต่งหน้ามาข้างเดียว
ฮะจริงปะเนี่ย
แต่งหน้ามาข้างเดียวแล้วดูผิวนะ
แต่งหน้ามาข้างเดียว
ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นวันนี้มีหรือเปล่าเปรียบเทียบกันเลยนะคะอ่ะ
นี่นะคะหน้าของพี่ปุ๋ยด้านนั้นที่ชี้อยู่ตอนนี้เนี่ยคือไม่ได้แต่งหน้าฝั่งทางซ้ายคุณดูนะคะส่วนด้านขวานี่คืออันที่แต่งหน้านะ โอ้โห นี่ริ้วรอยรอบดวงตาคือดูไม่ออกจริง นี่ความนุ่มของหน้าจิ้มไปนี่เด้งดึงเด้งดึงนะอืม
เห็นไหมคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม
เพราะปุ๋ยดูแลตัวเอง สิบ ปีกับไตรจีน่าตัวนี้ ไตรจีน่าเป็นเซรั่มที่เข้มข้น เข้มข้นถึง สิบเอ็กซ์ แบบนี้ แล้วก็ดูแลผิวหน้าพี่ปุ๋ยคนนี้มาใช้ง่ายมาก
อืม
มันใช้แค่ป้ายแบบนี้ เพียงแค่หนึ่งอย่าง ทารอบดวงตาได้แทน eye cream day cream night cream นะฮะ แม้กระทั่งคอครีม ขออนุญาตทาคอสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ นี่ไม่กล้าเอามือไปเทียบพี่ปุ๋ยเลยนะนั่นน่ะ
เห็นไหม มันแตกต่างกันมาก
เออ
สัมผัสได้ครั้งแรกหรือคืนแรกที่คุณทาคุณจะรับรู้เลยว่า นอนก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ
แล้วก็ชุ่มชื้นด้วย หนึ่งกระปุกแบบนี้ใช้ได้เกือบสองเดือน
อืม
แล้วพอหมดหนึ่งกระปุก แล้วดูปัญหาที่เกิดขึ้น ริ้วรอยที่เป็น fine line แบบว่ารอบดวงตา รูขุมขนมันเป็นยังไงบ้าง คุณพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง ไม่ต้องเชื่อปุ๋ย แต่ปุ๋ยอยากให้คุณลอง โดยเฉพาะวันนี้ที่อยากจะให้คุณได้ลองกับ หนึ่งร้อยสิทธิ์ หนึ่งร้อย สายที่ไม่มีใครสามารถให้ได้ ถ้าไม่ใช่คนที่ชื่อปุ๋ยนิทัศน์คนนี้ ฟังดีๆนะคะ
อืม
โทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ร้อยสิทธิ์ร้อยสายที่คุณจะได้รับคือ หนึ่งกระปุกใหญ่ไตรจีน่า แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่ไตรจีน่า แล้วก็แถมเนี่ยอ่ะขนาดพกพาอีกหนึ่งกระปุก ยังไม่พอค่ะ ให้เนี่ย micellar foam อีกหนึ่งขวด
อ๋อ
และช่วงนี้หน้ากากผ้าที่สวยๆนะฮะที่ดูสะอาดแล้วก็ใส่สบายหายใจคล่องอีกหนึ่งชิ้นทั้งหมด ห้า ชิ้นแบบนี้ มูลค่าเต็มคือ แปดพันหกร้อย บาท แปดพันหกร้อย บาทคุณลืมไปได้เลย เพราะวันนี้คุณจะจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะนะฮะโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด จองสิทธิ์ได้จัดส่งฟรีนะคะรูดบัตรเครดิตได้นะคะคุณขาเช้า
อืม
สิบห้า บาท เย็น สิบห้า บาท คุณทาไตรจีน่าแล้วคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองโทรมาตอนนี้เลยค่ะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด อ่ะมาดูกันค่ะว่าทำไมปุ๋ยถึงต้องให้นี่โฟมตัวนี้มันดียังไงมันเป็นยังไง
อืม
happy ยังไงอ่ะขอยืมมือพี่พี่เมย์ได้ไหมคะนะฮะ
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะพี่เมย์ดูนะนี่นะอายไลเนอร์ที่กันน้ำอ่ะแล้วดูนี่ลิปสติกที่จูบไม่หลุดแบบนี้
อืม โอ้โหสีบานเย็น
สีบานเย็นเลยค่ะนะฮะ
มา
อ่ะแล้วก็ใช้ หนึ่งปั๊มแบบนี้นี่ไม่ถึงปั๊มนะถ้าปั๊มหนึ่งมันมันต้องมันต้องกดเต็มเต็มมากกว่านี้อ่ะให้เต็มเต็มเลยก็ได้นี่ดูนะแล้วพี่ปุ๋ยขอแปะไว้อย่างนี้
อ่า มันจะอ้วนใหญ่กว่านี้ โอ
แล้วลูบไล้เบาๆแบ้บนี้แค่นี้เองเนี่ยลูบไล้เบาๆนี่เห็นไหม
อ่ามันจางเลย
อ่ะดูแค่นี้เราก็เห็นว่าเป็นไงฮะอายไลเนอร์ที่กันน้ำมันออกแล้วนะฮะแต่เนี่ยอยู่ที่บ้านก็ล้างด้วยขั้นตอนเดียวฟืบแบบนี้คุณดูสิคะเห็นไหมโฟมตัวนี้ขอบอกเลยว่าขาดตลาดมานานแล้วนะฮะ
มันหลุดออกมา อืม โอ้ไม่เห็นมาสักพักแล้วพี่ปุ๋ย
ไม่ได้เข้ามาเมืองไทยเพราะมันนานมากฉะนั้นแล้วตอนนี้ปุ๋ยเลยยึดเอาโฟมตัวนี้มาคนเดียวกับสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นฟังดีๆค่ะโทรมาตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดได้รับเลยค่ะเซรั่มหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมพกพาแถม micellar foam อีกหนึ่งนี่สี่แล้วอ่ะเอาหน้ากากผ้าไปอีกนะฮะกาดจะได้ไม่ตกทั้งหมดห้าชิ้นแบบนี้มูลค่าเต็มคือ แปดพันหกร้อย บาทแต่คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเพียงแค่คุณโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด อย่าพลาดค่ะโทรจองสิทธิ์ไว้ก่อนเงินเดือนออกแล้วค่อยจ่ายเงินไม่ใช่ปุ๋ยคนเดียวที่ปุ๋ยบอกไปแล้วคนในวงการที่กล้าออกมาบอกว่าเขาใช้ไตรจีน่าจริงๆและเห็นผลจริงๆเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นพี่หมูดีหลกทองวัฒนาคุณปุ้ยพี่มนต์วันคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีคุณกิ๊กมยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์และคุณปานธนพรคิมก็ไม่เป็นซิมแล้วดีว่าแห่งเมืองไทยกลับกลายมาเป็นหมวยสวยเก๋เลยทีเดียวฉะนั้นแล้วโทรมาตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอยากให้โทรมาจองไว้ก่อนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม อืม
หนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมพกพาสามชิ้นนี้เซรั่มล้วนๆยังไม่พอให้ micellar foam อีกหนึ่งขวดและหน้ากากผ้าอีกรูดการ์ดได้บัตรเครดิตของคุณรีบกดที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
อ่ะเคล็ดลับความสวยจากพี่ปุ๋ยนิทัศน์คนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆคือเห็นแล้วในแวดวงการบันเทิงนี่หลายคนต้องพูดถึงพี่วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากจริงๆที่แวะเวียนมานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ว่างแล้วจะแวะมาอีกนะคะ
ได้เลยยินดีมากๆส่วนคุณผู้ชมอยากรู้ว่าวันนี้รถเมย์ไปทำอะไรมาบ้างค่าใช้จ่ายเป็นยังไงไปชมเลยค่ะสรุปค่าใช้จ่ายของวันนี้กันดีกว่าค่ะสำหรับการเวิร์กช็อปนะคะมาลีจีรังคนละ
อืม
สามพันห้าร้อย บาทค่ะส่วนเมนูที่ร้าน Tamp Cafe and Bar เนี่ยนะคะวันนี้ก็อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาทรวมทั้งหมดแล้ว สาม พันแปดร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะดูเราย้อนหลังได้ด้วยนะ สามารถดูได้ที่ช่อง YouTube ชื่อว่า My Channel Official นะคะ แล้วคุณพิมพ์คำว่า One Day Special ค่ะ เรามีคลิปดีๆ น่าสนใจอีกหลายที่กันเลยทีเดียวมาแนะนำด้วย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ สัปดาห์หน้ารถเมย์จะมีเรื่องราวดีๆ จากที่ไหนมารวบรวมให้กับทุกคนได้แบบรับรู้กันยังไงก็ติดตามค่ะ One Day Special ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปให้คุณสามีทำแล้วขวดนางใหญ่อย่างนี้ เดี๋ยวหนูจะบอกเขาว่าพี่เอาดินออกให้หมดแล้วเดี๋ยวเอาน้ำมันใส่เอาดอกไม้ลงไปแทน
ผู้ชายมาเลียครับ
ได้ไหม
แล้วทำให้แซว
ใช่มีผู้ชายมาทำให้
มีผู้ชายมาแล้ว
น่ารัก